อืม เป็นชายแดน ชายแดนมันวะ ชายแดนเชื่อม เชื่อมต่อระหว่าง จังหวัดชัยภูมิกับขอนแก่นวะ อ๋อ อันนี้มีร้านคาเฟ่ คาเฟ่ตีนภูฮั่น อืม จึง <laughs> พาหมีมาเที่ยว กระจกสวยมากเลย กระจกรถ หืม
ใช่
ไหนตรงไหน หืม อันนี้ภูเขาแล้วตัวเนี่ยที่รักขึ้นไปหาหน่อไม้ก็ได้เด้อนะตอนเนี้ย <laughs> เจ้าของเคยขึ้นไปวะเนี่ย อุ้งอยากลองขึ้นเขาเบิ่งมา ไปเก็บหน่อไม้กับผักหวานจ้ะเราไปเฮ็ดอาหารกินอยู่ทั้งเขา เอาลองเฮ็ดเบิ่งวะ เอา
ไง
เมื่อย ออกกำลังกายตัว
เนี่ยมันตั้งแคมป์
นะ ว้าว
งามเนี่ย
มีคนมาตั้งแคมป์ด้วย ตรงนี้เป็นชายแดน
เนี่ย
อ๋อ เอา เดี๋ยวไหว้ก่อน สาธุ อืม โอ้ ที่รักกุ้งเพิ่งเคยเห็น นี่ตีที่ว่าเป็นตำนานน่ะ
ไง
หมาทอกอะ อ๋อเพิ่นบีบแต่ใส่อันนั้น ใส่
อืม
อืมอุ้งต้องใส่แมสปะ โอ้เพิ่งเคยได้ยินแต่พ่อเว้าที่แท้เพิ่นเฮ็ดรูป อืม ปัดเพิ่งเคยเห็นนะน่ะ เสด็จปู่ผาดำ อืมนี่ตีหมาทอกที่ว่าเหยียบให้ภูอันออกจากกันนะ อ๋อ อืม
เขียน
เสด็จปู่ผาดำ ปาดฮะ อืม ถ้างั้นขอให้เสด็จปู่ผาดำ ขอพรให้เราอั่นให้เรามีโชคลาภวาสนา แล้วก็มีโชคร่ำร่ำรวยรวยเดินทางปลอดภัยไปไหนมีแต่คนรักใคร่ให้มีแต่ความดี พบเจอแต่ความดีกำลังจะนับอันนั้น อืม ที่รักได้ยินเสียงคนพร้อม เอาบ่ได้เอาให้กุ้งน้ำเตี้ยเสด็จปู่ผาดำ ขอให้เราอั่นขอพรจากเรา